<sighs> อากาศก็จะเป็นฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สภาพแวดล้อมก็ฮ้อน น้ำก็ฮ้อน ดินก็ฮ้อน คนก็ฮ้อน ใจก็ฮ้อน พ่อแม่พี่น้องมีแต่หน้าฮ้อนๆ โดยเฉพาะใจร้อนมากค่ะ เกิดขึ้นเนื่องจากไฟในทรวงเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ไฟในทรวงกำลังสุมตัวสุมหัวใจเทยมากเลยค่ะ เทยรู้สึกอึดอัดและเทยรู้สึกอยู่ยากลำบากมากเลยค่ะ ดูสิคะ เหงื่อไหลเซ็นกระเซ็น บางทีสภาพแวดล้อมที่ว่าร้อนๆก็อาจจะไม่เท่าไฟในทรวงของเธอก็ได้นะครับ เพราะตอน <laughs> ฮ้อนแฮงพ่อพี่น้องเจ้าค่ะ ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อน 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 <laughs> นายไฟในทรวงของเจ้าของฮ้าย จะแม่นหลวง จะแม่นหลาย หลายบ่ปานบ้านปานเมือง หลายคักหลายแน่ สุมอยู่ว่าซั่น สุมคักสุมแน่ สุมหัวอกหัวใจเทยนี่ล่ะค่ะ <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราโสด เราก็เลยรู้สึกไฟในทรวงเราเยอะนะคะ อันนี้ก็บ่แน่ใจ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันสุมหัวอกหัวใจเจ้าของแฮงคักค่ะ ไฟในทรวงเนี่ย นายมันแฮงอยู่ค่ะ ไฟในทรวง <laughs> นาง จะมันนาย